ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นิวนะคะ
ครับกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยทางช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้แอดมินมีแนวทางจะมาแบ่งปันนะครับฝันดีอยากจะบอกนะครับไม่บอกไม่ได้เลยนะครับ
โอ้ค่ะ
ฝันแบบนี้ฝันในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับฝันเห็นผีผมยาวมาก่อนเลย
ค่ะ
มีความมั่นใจสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ งวดก่อนเนาะแอดมินก็ได้โชคได้ลาภจากทะเบียนรถของแอดมินเองนะครับ2937ทะเบียนรถ2937แอดมินก็เลยซื้อ29 26 62 3773นะครับก็เลยถูกก็
ค่ะ โอ้แต่ว่า37นี่มาตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะทะเบียนรถ
ตรงๆเลยนะครับผม26 2937นะครับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของแอดมินถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ถือว่าได้อยู่ได้ค่าน้ำมันอยู่นะครับผมเนาะพอได้เติมน้ำมันไปหาข่าวหาแนวทางให้กับท่านผู้ชมอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับงวดนี้ ฝันแล้วนะครับ ช่วงต่องวดนี้แอดมินก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะแนวทางนะครับแต่ว่าจะมาเล่าความฝันล่าสุดให้ฟังนะครับก่อนที่จะไปเล่าความฝันอันเก่าเนาะจะเล่าความฝันล่าสุดให้ฟังเลย
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นยายท่านหนึ่งแกเป็นคนที่บ้านนะครับผมแกเป็นคนที่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
แกเป็นปู่ย่าตายายที่บ้านที่ว่าแอดมินรู้จักบ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับผม
อืม ก็คือว่ามีตัวตนอยู่นะคะ
ใช่มีตัวตนอยู่แต่ว่าแกเสียชีวิตไปแล้วนะตอนนี้
ค่ะ
แกเป็นคนชอบคำนวณเลข ในความฝัน จริงๆแกก็เป็นคนคำนวณเลขมาก่อนตอนสมัยที่แอดมินยังเด็กๆนะแอดมินก็วิ่งเล่นเป็นเด็กน้อยที่บ้านเนี่ยครับแกเป็นคนที่คำนวณเลขแม่นมากนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทีนี้แอดมินน่ะไปฝันเกี่ยวกับแกก่อนที่จะฝันนั่นตอนหัวค่ำแอดมินก็สวดมนต์ไหว้พระเนาะ สวดมนต์ไหว้พระภาวนาขอเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเจ้าที่เจ้าทางผีสางอะไรก็นั่นแหละครับผมให้มาเข้าฝันเนาะเพราะแอดมินนี่ไม่ฝันมานานแล้วนะครับผมก็เลยว่าขอปู่เด้อเจ้าที่เจ้าทางผีสางอะไรก็ขอให้มาเข้าฝันนะครับปรากฏว่าฝันจริงๆก็เลยไปฝันเกี่ยวกับแกนั่นแหละ ทั้งที่ว่าตั้งแต่เกิดมาแอดมินไม่เคยฝันเห็นแกเลย
ค่ะ
ตั้งแต่กลับมาอยู่แอดมินกลับมาอยู่บุรีรัมย์ได้ประมาณ จะปีแล้วไม่เคยฝันเห็นแกเลยนะครับนี่แหละเพิ่งมาฝันเห็นแกครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ในความฝันนั้นได้ไปนั่งคุยกับแก แล้วก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่สมัยประถมด้วยกันนะครับผมนั่งคุยกันเพื่อนก็เป็นเพื่อนผู้ชายนะในความฝันน่ะ
ค่ะ
แล้วก็นั่งคุยกันกับแกอย่างนี้แหละเหมือนนั่งคุยกับเจ๊น้องนี่แหละนะครับก็คุยไปคุยมา ในความฝันแอดมินก็ว่าเอ้ยยายคนนี้แกเสียแกตายไปแล้วนี่หว่าในความฝันเอ้าทำไมถึงพากันไปนั่งคุยกับแก
อืม ค่ะ
เหมือนแอดมิน FC นึกภาพไหมตัวไม้หินอ่อนน่ะ
ค่ะ
นั่งคุยกันอย่างนั้นแหละ นั่งอ้อมโต๊ะนั่ง
อืม
จับกลุ่มคุยกันน่ะตัวไม้หินอ่อนเนาะแอดมินก็เลย
นึกขึ้นได้ใช่ไหมคะ
นึกขึ้นได้ในความฝันนะ
ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ใช่เอ้า ยายคนนี้ก็ตายไปแล้วนี่หว่าในความฝันเนาะไปฝันเห็นแกยังไงไม่รู้แกก็นั่งคุยกันเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะเพื่อน เพื่อนก็นั่งคุยกันเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่ว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนที่นั่งด้วยกันในโต๊ะนั่นน่ะก็นั่งคุยกับแกเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ ไม่กลัวเลยไม่มีความกลัวเลยนะครับ
ค่ะจำได้ไหมคะว่าคุยอะไรกันคะพี่นิว
แต่ คุยไม่ได้รู้แต่ว่าคุยนะครับ
อ๋อ
รู้แต่ว่าคุยทีนี้ในความฝันในแอดมินก็รู้นะว่าแกเป็นคนคำนวณเลขเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆแอดมินไปเล่นบ้านแกบ่อยแกคำนวณเลขแม่นมากนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
งวดนั้นนั่นรู้สึกยายสายเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับแกเนาะนั่นแหละ ถูกเลขกับแกด้วยนะงวดนั้นอ่ะคุณยายก็ถูกเลขกับแกบ่อยนะครับชาวบ้านแถวบ้านเนี่ยก็ถูกเลขกับแกบ่อยเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
ในความฝันนั่นก็เลยเอ้าทำไม ถึงไปนั่งคุยทำไมถึงไม่กลัวแกว่าแกเป็นผีแกตายไปแล้วดิว่ะ แอดมินก็แปลกใจทีนี้แอดมินก็เลยว่าในความฝันนั่น รู้นะว่าแกเป็นคนคำนวณหวยก็เลยบอกไปขอเลขแกก่อนนะว่าในความฝัน
อืมค่ะ
ไปขอเลขแกก่อนนะก็เลยเดมือไปให้แกยื่นมือไปให้แกอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
บอกว่าอันผมขอเลขหน่อยบอกเงี้ย
ค่ะ
ในความฝันน่ะผมขอเลขหน่อยยาย แกก็เลยบอกว่ามากูจะให้มึงว่ะ
โอ้
คนสมัยก่อนคนแก่เวลาเขาพูดกับ
เจ้า เด็กน้อย
พูดกันเขาจะพูดกูมึงมาเดี๋ยวกูจะให้มึงว่า
ค่ะ
แกก็เลยเอาปากกามาเขียนให้ เอาปากกามาเขียนใส่มือ
ค่ะ
แอดมินตอนสมัยเด็กๆในความฝันแอดมินตัวเด็กนะตัวเล็กนะเป็นเหมือนแบบสมัยก่อนน่ะนั่นแหละ
ค่ะพี่นิว
แล้วเพื่อนที่ว่าช่วงด้วยกันเรียนสมัยก่อนก็เป็นเด็กหมดเลย ก็คือเพื่อนในวัยประถมเอาง่ายๆแอดมินก็อยู่วัยประถมเนาะก็เลยเดมือไปให้แก แกก็เลยเขียนใส่มือให้098
โอ้098นะคะ
ครับ098ที่แกเขียนใส่มือให้
โอ้ตัวเดียวเลยบ่คะพี่นิว
ตัวเดียวนะครับ
098
098นี่แอดมินจดเอาไว้แล้ว098 นะครับ
อันพี่นิวบ่ย้านบ่คะในความฝัน
ไม่กลัวเลยแต่ในความฝันในคิดนะ
ค่ะ
คิดว่าแกเป็นผีนะ
รู้อยู่แม่นบ่ค่ะว่านึกได้แล้วว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
รู้ นึกได้แล้วตอนแรกคุยกันไม่รู้คุยไปคุยมาอ้าวแกเป็นผีนี่หว่าแกตายไปแล้วนี่หว่า
นะคะ โอ้ บ่ย้านแถมยังขอเลขพร้อม
ขอเลขเลยในความฝัน
อืม
เพื่อนที่นั่งอยู่ในวงด้วยกันนั้นไม่มีใครกลัวเลย
ค่ะ
นั่งอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับเป็นโต๊ะไม้อีนอนเนาะเหมือนนั่งจับวงกินเหล้ากันนะครับท่านผู้ชมนึกภาพออกไหม
ค่ะ จ้ะ
นั่นแหละก็เลยว่าเดมือไปให้แกยื่นมือไปอย่างนี้
โอ้
ฝ่ามือนะยื่น
ค่ะ
ฝ่ามือเนาะยื่นมาให้แกเดมือไปอย่างนี้ขอเลขหน่อยครับอ่ะ เพราะว่าในความฝันนั่นแอดมินเนี่ยก็รู้ตัวนะว่าแอดมินทำเกี่ยวกับ YouTube ทำเกี่ยวกับหาเลขมันเป็นจิตใต้สำนึกหรือเปล่า เหมือนเราแบบ
<chuckles> ต้องหาเลขแม่นบ่พี่นิว
เราต้องหาเลขอ่ะมันก็เลยแบบเดมือขอเลขแกนะเพราะว่ารู้ว่าแกคำนวณเลขแม่น แกก็เลยเขียนให้นะครับผมไม่รู้จะยังไงเนาะก็เป็นแนวทางความฝันเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับแอดมินก็เลยแบบโอ้อยากจะมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมฟังฝันเมื่อคืนก่อนเนี่ยครับฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันเมื่อคืนแล้วก็ตอนกลางวันเนาะแอดมินก็ไม่ได้ไปไหนก็เพิ่งจะมีเวลาว่างมาเล่าแนวทางสู่ท่านผู้ชมฟังนี่แหละครับ
อืม ฝันดี ค่ะ
เพราะทั้งวันแอดมินก็ไปหาแนวทางมาก็เลย ไปบ้านแม่ครูรดามาวันนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่งว่างกลับมาถึงบ้านก็เลยเพิ่งนี่แหละครับซื้อกับข้าวมาเนาะ
ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ098เนาะพี่นิว
นะครับ ใช่
แล้วที่ฝันรอบแรกล่ะค่ะที่ว่าบางท่านก็บ่ทันได้เบิ่งก็มีค่ะพี่นิว
ฝันผีผมยาว
จ้ะ
ผีผมยาวบอกว่ากูจะตามไปตลอด
อ๋อค่ะ
นั่นแหละความหมายไม่รู้ว่ายังไง บางคนไม่รู้เนาะก็อาจจะเป็นว่าตามไปตลอดนี่ ตามจองร้านจองเวรจองผานบ่ตามจองร้านจองเวรบ่เนาะอาจจะเป็นแบบแต่
ค่ะ
ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าหลังจากที่แอดมินหลังจากที่เขามาอยู่กับแอดมินอ่ะหรือว่ามาบอกเนี่ยไม่เคยมีวันไหนที่ว่าแอดมินมีปัญหาเลยก็คือชีวิต ก็สะดวกราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรเขามาบอกเลขถูกตลอดนะส่วนใหญ่ที่เขาบอกนะถูกตลอด
ค่ะ อุ๊ยช่
ไม่ค่อยจะพลาด
วงอยู่อุดรเนาะนี่ล่ะช่วงตั้งแต่มิถุนาฮอดเดือนนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ห้างวดติดเลยเนาะช่วงนั้น
ครับก็นี่เนี่ยปีนี้แหละ
ที่ ค่ะ
นี่แหละช่วงเดือนนี้แหละที่แอดมินถูกบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
แอดมินจำได้เลยทะเบียนรถ2937งวดออกมันออก26ออกอายุแอดมิน
จ้ะ
เนี่ยมันกลับมาออกเนี่ยมันงวด
ครบปีแม่นบ่
ครบปีมันครบปีรถมอเตอร์ไซค์นะครับงวดนั้นมันออก26ออกอายุแอดมินจำได้งวดนี้ออก62ไอ้ที่ผ่านมาเนาะออก 6237แอดมินก็เลยถูกมันครบปี
ค่ะ ค่ะ ครบรอบ 1ปีมอไซค์
ครบรอบ1 ปีมอเตอร์ไซค์แอดมินพอดีแล้วก็ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ด้วยที่ว่าถูกงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
ฝันว่า
อ๋อเพิ่นก็เลยไปจัดไว้เนาะแม่นบ่
ครับก็เลยขี่ฝันว่าขี่มอไซค์ตกบ่อเงินด้วย
ค่ะ
บ่อทองคำอ่ะบ่อเอื้อ
เออบอกขี้
บ่อขี้บ่อขี้
<chuckles>
นั่นแหละก็เลยไป หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็เลยได้ค่าน้ำมันนะครับท่านผู้ชมเนาะเหตุผลที่ถูกงวดก่อนนะครับ
ค่ะอันแล้วพี่ผีผู้หญิงผมยาวบอกอะไรไหมพี่นิว
ก็
บอกเลขน่ะค่ะ
บอกเลขนะครับ เขียนให้ไม่ได้บอกเขียนให้
อืม ค่ะ
421
421
กับ07นะครับ
07
อันนี้ผีผมยาวเขียนให้นั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
เวลา ในลักษณะที่เพื่อนมาให้เนี่ยนี่แหละจะมาในลักษณะนี้ไม่เขียนให้ ก็ได้ยินเสียงเข้ามาในหูนะครับแต่อันนี้นั่นแต่ความฝันล่าสุดที่แอดมินฝันเนี่ยแอดมินขอเลยนะก่อนจะนอนนี่ขอ ให้ฝันขอให้มีคนมาบอก
ค่ะ
ปรากฏมันฝันจริงๆนะเหมือนที่เราตั้งใจอยากที่จะได้ครับ
อันแต่ว่า เห็นท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์มาอยู่ว่า อุ๊ยเคยเบิ่งอยู่ผีผมยาวจั่งซี้นะค่ะพี่นิวเขาก็ว่าแม่นอยู่นะคะ
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนั้นน่ะเป็นจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นจั่งได้มาบอกเลขค่ะพี่นิวผีผมยาวนี่
ก็เป็นนี่ครับเป็น ห้องพักเป็นบ้านพักที่อุดรเนาะตอนนั้นแอดมินลงไปอยู่อุดรนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางที่หอพักที่ว่าแอดมินพักอยู่มันเป็นทางไปวัดเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเขาเขียนศพผ่านอะ
เออเว้าง่ายๆก็เขาเอิ้นว่าทางผีผ่านเนาะ
ทางผีผ่านนะครับผมก็แอดมินก็ไม่ได้คิดอะไรตอนเช้าก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ตกเย็นมามันก็ฝันเนาะ
ข้างหลังนี่เป็นวัดบ่ค่ะพี่นิว
ข้างหลังใช่ใช่ติดกัน ก็เป็นต้นจำฉาใหญ่นะครับแล้วก็มีผ้าประเจียดเจ็ดสีนะผูกอยู่นะครับ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ฝันเองนะไม่ได้ขออะไรนะอยู่ดีเขาก็มาเข้าฝันนะครับผมก็ถูกมาตลอดนะครับผมถูกตลอดก็แบ่งปันให้ท่านผู้ชมซื้อถูกตลอดนะครับ4-5งวดซ้อนงวดนั้นจำได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่แหละมันครบปีวนลู
ค่ะ
ปมาที่แอดมินลงไปอยู่อุดรแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงนั้นน่ะแอดมินนี่ บ่ได้ซื้อเนาะซื้อบ่ได้ซื้อนำหมู่มีแต่มาแบ่งปัน FC บัดนี้ก็บ่ได้ถวายสังฆทานให้เพิ่นเนาะบ่ได้เฮ็ดบุญไปหาเพิ่นเลย
ครับ
เว้าก็เว้าเนาะเพิ่นก็เลย
ครับ
หายไปแม่นบ่ค่ะพี่นิว
ใช่ครับแอดมินบ่นด้วยบ่นว่าถูกก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะ
อาค่ะ
เพราะว่า ก็ไม่รู้หรอกด้วยความที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนาะก็เลยพูดไปหลังจากนั้นมาก็ เพิ่นก็หายไปอีกเลยนี่แหละมาแล้วหลังจากที่หายไปนานครบรอบปีของมันแล้วเด้
อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่ากูจะตามไปไม่ใช่ตามมาจากอุดรบ่เนาะ
อืมคันแม่นเข้างวดนี้นี่ก็สิ ไปเฮ็ดสังฆทานให้เลาบ่พี่นิว
นี่แหละถ้ามันถูกไอ้ตัวที่เพื่อนให้มา 421เนี่ยกับ07เนี่ย
ค่ะ หรือว่าก็098คันถูกก็เฮ็ดให้เพิ่นโลดเนาะ
เนี่ยถูก2ตัวเนี้ยอันตัวเนี้ยแหละทั้งหมดที่ให้ไปเนี่ยถูกตัวไหนก็จะไปถวายสังฆทานให้
ค่ะ
เพื่อนอยู่
ค่ะเพราะว่าอั่นพี่นิวบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นจักเทื่อเดะ
ทั้ง ผีผมยาวถูกนะไม่เคยทำอะไรให้เขาเลยนะครับผมเนาะ
ค่ะ ช่วงนั้นพี่นิวก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งเหมือนว่าลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆเนาะ <laughs> นะครับ
ก็เพิ่งทำช่องใหม่ๆก็เงินก็บ่มีเนาะเพราะว่าบ่ทันได้เงินเดือนเนาะช่วงนั้น
ครับ ครับนี่แหละผีผมยาวเพื่อนให้มา421นะครับแล้วก็07อันนี้เขียนให้
ค่ะ ก็ภาวนาให้มาตรงๆเนาะสิได้เฮ็ดสังฆทานไปให้เพิ่นบ้างนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับมาตรงมาโต๊ดหรือว่ามายังไงก็ตั้งใจจะทำให้เพื่อนอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ขอให้เข้าเนาะค่ะเนาะ
ครับขอให้เข้าแล้วก็098นะครับผมของยาย ที่เสียไปที่แล้วอยู่ที่บ้านคนอายุเยอะแล้วตอนสมัยพี่เด็กๆนั่นแหละแกอายุเยอะแล้วนะครับธรรมดาเนาะคนแก่เนี่ยก็ชอบอันนี้เด้เก็งหวยอ่ะนั่งเก็งหวย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคำนวณเก็งหวยเนาะคนแก่ไม่มีอะไรวันๆเนี่ยเก็งแต่หวยนะแกก็นั่งเก็งแต่หวยอยู่งั้นแหละแต่หวยแกแม่นจริงนะยอมรับเลยนะครับก็ได้ยินเขาพูดกันตอนเด็กๆแอดมินก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเบอร์เรื่องเลขหรอกแต่ว่าได้ยินคนแก่เขาเฮกันนะก็ดีใจกันก็เลยรู้ว่าแกแม่นอย่างนี้นะเขาถูกกันทั้งหมู่บ้านอย่างนี้ครับ ก็เลยว่าฝันเกี่ยวกับแกก็เลยขอแกซะในความฝันนะครับ
อืมค่ะ
แกก็เลยเขียนใส่ฝ่ามือให้มานี่เขียนฝ่ามือเลย
098นะคะท่านผู้ชม
มือซ้ายหรือมือขวามือขวาในความฝันมือขวา
ค่ะ
เขียนใส่มือขวาแอดมิน มือขวา
ก็
เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมปากกา
ค่ะ
ปากกาปลายจรวดเขาเรียกว่าปากกาอะไรวะ
ปากกาเขียนหนังสือเราธรรมดานี่บ่
ปากกาที่มันเป็นลายๆน้ำเงินน้ำเงินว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 นอ่ะ
อ๋อค่ะยาวๆน่ะ
ครับไม่แดงไม่อะไรดอก
ค่ะ
ก็ เป็นตัวเลขปกตินี่แหละที่แอดมินเห็นนั่นแหละครับ แต่ว่าแกเขียนให้เป็นตัวเลขนี่แหละครับแปลกตรงนี้แหละแล้วก็ไม่เคยฝันเห็นแกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ คันแม่นเข้าก็สิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นอีกเดะนี่พี่นิว
นั่นแหละนั่นแหละ
คันมา098นี่
นั่นแหละไม่เคยฝันเห็นแกสักทีนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
นะคะ
อืมก็เอาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็กลัวท่านผู้ชมนะครับผมเผื่อ มี FC คอมเมนต์มาเนาะถ้าฝันอย่างงี้รอบหน้าถ้าฝันดีๆรอบหน้าก็ลงช่องแบ่งปันให้แนวทางให้กับ FC ด้วยนะก็เลยนี่แหละครับผมนึกเห็นพี่คนนั้นที่มาคอมเมนต์เนาะนะครับแอดมินก็อ่านคอมเมนต์ตลอดนั่นแหละครับผมแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ก็ติดธุระหลายอย่างนะครับ ก็เลยนี่แหละเอามาแบ่งปันให้เนาะ
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมนะได้โชคได้ลาภนะครับผมว่า
แนวทางงวดนี้ก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับหรือว่าถ้าเกิดว่า FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับผีผมยาวหรือว่าได้กับคุณยายท่านนะครับผมก็เนาะอยากจะร่วมบุญก็ได้นะครับผมเนาะแอดมินจะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะถวายสังฆทานเนาะ ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาภเยอะอาจจะได้ถวายพระไตรนะครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่นิวนะคะมีเพิ่มเติมมา098นะคะก็กันไว้เป็น068ด้วยนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ